รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เช้าตะวันก็ส่องแสง สีแดงเป็นพลังใจ เกษตรกรเก็บเกี่ยวพืชไพร สร้างสายใยไว้หล่อเลี้ยงชุมชน ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาเก็บเกี่ยวความรู้ด้านการผลิตพืช เทคโนโลยีทางการเกษตรที่เหมาะสม รวมไปถึงงานวิจัยที่เป็นประโยชน์ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรนำไปปรับใช้ แล้วก็พัฒนาผลผลิตของตัวเองค่ะ คุณผู้ชมคะจากปัญหาผลผลิตมะพร้าวขาดแคลนไม่เพียงส่งผลกระทบกับเกษตรกรชาวสวนมะพร้าวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไม้ตัดดอกก็พลอยได้รับผลกระทบไปด้วยค่ะ เนื่องจากว่ากาบมะพร้าวเป็นวัสดุปลูกกล้วยไม้ที่ได้รับความนิยมมากๆนะคะ เมื่อขาดแคลนราคาก็สูงขึ้นทำให้ต้นทุนของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไม้สูงขึ้นตามไปด้วยค่ะ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้กาบมะพร้าวขาดแคลน และเกษตรกรจะมีทางเลือกอื่นนำวัสดุอื่นๆเนี่ยมาใช้ปลูกแทนกาบมะพร้าวได้หรือไม่ วันนี้แนนพาคุณผู้ชมมาหาคำตอบกันค่ะ ที่ศูนย์วิจัยเกษตรวิศวกรรมจันทบุรี แต่ว่าตอนนี้นะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามคำแนะนำดีๆ เกี่ยวกับการปลูกพืชใช้น้ำน้อยช่วงวิกฤตแล้งกันก่อนค่ะ
เป็นที่ทราบกันดีว่าปริมาณน้ำจากสี่เขื่อนหลักลุ่มเจ้าพระยาจะต้องมีการบริหารจัดการให้พอเพียงกับการอุปโภคบริโภคและรักษาระบบนิเวศจนสิ้นสุดฤดูแล้งเพื่อให้มีปริมาณน้ำต้นทุนเพียงพอจนกว่าจะถึงฤดูเพาะปลูกถัดไปซึ่งจะทำให้ไม่เพียงพอต่อการทำนาปรังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้จัดทำมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรโดยเฉพาะในพื้นที่ ยี่สิบสอง จังหวัดลุ่มน้ำเจ้าพระยาให้เข้าร่วมกิจกรรมสร้างรายได้จากพืชทดแทนการทำนาปรังภายใต้โครงการตามแผนชุมชนเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งด้านการเกษตรการปลูกพืชใช้น้ำน้อยเพื่อเตรียมรับสถานการณ์ภัยแล้งจึงเป็นภารกิจที่กรมวิชาการเกษตรได้เข้าร่วมในการวางแผนช่วยเหลือสนับสนุนเพื่อเป็นทางออกให้กับเกษตรกรโดยได้วางแผนเร่งผลิตเมล็ดพันธุ์พืชใช้น้ำน้อยเช่นพืชตระกูลถั่วทั้งถั่วเหลืองถั่วลิสงและถั่วเขียวซึ่งเกษตรกรจะได้รับผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกับการทำนาปรัง แต่จะใช้น้ำประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ต่อรอบการผลิต โดยปัจจุบันกรมวิชาการเกษตรมีพันธุ์พืชรับรองเป็นทางเลือกให้กับเกษตรกร อาทิ ถั่วเหลืองพันธุ์เชียงใหม่ หกสิบ เชียงใหม่ สอง เชียงใหม่ ห้า ถั่วเขียวพันธุ์ชัยนาท เจ็ดสิบสอง กำแพงแสนหนึ่ง กำแพงแสนสอง ถั่วลิสงพันธุ์ขอนแก่น หก ขอนแก่น ห้า กาฬสินธุ์ หนึ่ง และกาฬสินธุ์ สอง การปลูกพืชตระกูลถั่วนอกจากจะใช้น้ำน้อยกว่าการปลูกข้าวแล้ว ยังนับเป็นพืชที่มีคุณลักษณะเหมาะสม คือมีอายุเก็บเกี่ยวสั้น และเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินได้ แต่การนำพืชไร่ซึ่งโดยธรรมชาติต้องการดินร่วนซุย มีการระบายน้ำดี มาปลูกในสภาพนาซึ่งมักจะเป็นดินเหนียว มีการระบายน้ำไม่ดี และมีน้ำขังบ้างในบางครั้ง จึงต้องมีการปรับปรุงวิธีการเขตกรรม และการดูแลให้เหมาะสม โดยมีข้อควรปฏิบัติดังนี้ การเตรียมดิน ต้องคำนึงถึงความชื้นที่เหมาะสม หากเตรียมดินในช่วงที่มีความชื้นมากเกินไป ดินจะเป็นก้อนโต หากดินแห้งไปจะเตรียมดินยาก และไถได้ไม่ลึก การจัดการวัชพืช การปลูกพืชไร่หลังนา ถ้ามีการให้น้ำ มักพบปัญหาเรื่องข้าววัชพืช ดังนั้นควรเก็บเกี่ยวข้าวในระยะพลับพลึง เพื่อป้องกันการร่วงหล่นของเมล็ดข้าว และใช้สารกำจัดวัชพืชตามความจำเป็นและเหมาะสม การให้น้ำ ให้น้ำตามความต้องการของพืช โดยเฉพาะในช่วงอุณหภูมิสูง ไม่ควรปล่อยให้พืชขาดน้ำในระยะออกดอกและติดฝัก เพราะจะทำให้ผลผลิตลดลงอย่างมาก ส่วนการให้ปุ๋ย สำหรับในพื้นที่ทำนาอย่างต่อเนื่อง จะมีการทับถมของตะกอนลำน้ำและปุ๋ยเคมีตกค้างจากการใส่ปุ๋ยเคมีในนาข้าว ฉะนั้นจึงควรใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และใส่ให้ตรงระยะเวลาที่พืชต้องการ ก็จะช่วยลดต้นทุนการผลิตได้ค่อนข้างมาก ทราบรายละเอียดของการปลูกพืชใช้น้ำน้อยเช่นนี้แล้ว หวังว่าจะช่วยให้พี่น้องเกษตรกร สามารถปลูกพืชในช่วงฤดูแล้งนี้ได้อย่างเหมาะสมขึ้นนะครับ ทั้งนี้เพื่อให้การใช้น้ำในช่วงวิกฤตนี้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และไม่กระทบกับรายได้ของพี่น้องเกษตรกรครับ
มีเจ้าหน้าที่ทั้งหมดกี่คนนะคะ
ครับ ที่นี่มีข้าราชการสิบกว่าคน ครับที่เหลือก็เป็น
พอเหรอคะ
พอครับ
พอ
พอครับพอ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะแนนอยู่กับคุณพุทธินันท์จารุวัฒน์วิศวกรการเกษตรชำนาญการพิเศษศูนย์วิจัยเกษตรวิศวกรรมจันทบุรีแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ถามก่อนเลยว่าคือตอนนี้เนี่ยทราบมาว่ามะพร้าวเนี่ยผลผลิตลดลงมากอยากให้เล่าให้ฟังว่าเกิดจากอะไรปัญหาหลักๆมันเป็นเพราะอะไรอะคะ
ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ ครับ ครับก็คือว่า พื้นที่ของการปลูกมะพร้าวที่ลดลงเนี่ยนะครับหลักๆเลยเนี่ยเกิดจากศัตรูพืช
ค่ะ
นะครับก็จะมีศัตรูพวกด้วงงวงนะครับพวกหนอนหัวดำ
อ๋อ
แล้วก็พวกแมลงดำหนามนะครับพวกนี้จะทำลายต้นมะพร้าวนะครับซึ่งก็ทำให้ปริมาณผลผลิต
ค่ะ
ของมะพร้าวเนี่ยลดลง
ค่ะ
นะครับตรงส่วนเนี่ยมันทำให้เกิดผลกระทบพี่น้องชาวสวนกล้วยไม้นะครับซึ่งเขาใช้กาบมะพร้าวเนี่ย
ค่ะ
มาเป็นวัตถุดิบ ในการเป็นวัสดุสำหรับปลูกกล้วยไม้ปริมาณผลผลิตกาบมะพร้าวลดลงนะครับทำให้ต้นทุนการผลิตของเขาเนี่ยสูงขึ้น
อืม ค่ะ อ๋อ
นะครับ
ก็คือคือเหมือนมันก็เป็นไปตามกลไกตลาดอะพอผลผลิตน้อยราคาก็เลยเพิ่มสูงขึ้น
ใช่ครับถูกต้อง ครับ ถูกต้องครับ
ต้นทุนของเกษตรกรก็สูงขึ้นตามไปด้วย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นทางศูนย์วิจัยเกษตรวิศวกรรมจันทบุรีก็เลยเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้กับเกษตรกร
ครับ ครับถูกต้องครับ
เราทำยังไงบ้างคะ
ครับพอกระบะกาบมะพร้าวเนี่ยมันมีราคาแพงขึ้นนะครับก็ทำให้เดือดร้อนนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ก็เป็นที่มาของงานวิจัยตัวนี้นะครับซึ่งทางศูนย์วิจัยเกษตรวิศวกรรมจันทบุรีเนี่ย ได้เข้ามาช่วยวิจัยนะครับคิด วัสดุปลูกชนิดใหม่ มาทดแทนกาบมะพร้าว
อืม
นะครับ ซึ่งเราเน้นไปที่วัสดุที่เหลือทิ้งทางการเกษตรที่ไม่มีราคาเนี่ยเรามาเพิ่มมูลค่าให้กับมันนะครับซึ่งเราได้ทดลองอยู่หลายตัวนะครับก็มีต้นกฐินนะครับมีทางปั๊มน้ำมัน
ค่ะ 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 กฐินริมรั้วที่ขึ้นปกติเนี่ยคะอ๋อ
ใช่ครับถูกต้องครับแล้วก็ทางปั๊มน้ำมันซึ่งเวลาที่เขาตัดทลายปาล์มไปจำหน่ายเนี่ยเขาจะต้องตัดทางปาล์มเนี่ย
คือคือทั้งเนี่ยคะปาล์มปาล์มอย่างเงี้ยแทนที่จะเอามาทิ้งทิ้งไว้อ๋อ
ตามศูนย์เนี่ยใช่ครับถูกต้อง ใช่ครับถูกต้อง ครับ เราเอามาทำการหั่นย่อยนะครับแล้วก็มาทำการอัด
ค่ะ
เป็นกระบะปลูกกล้วยไม้
ค่ะ
ครับทดแทนกาบมะพร้าว
คุณผู้ชมค่ะกล้วยไม้จะออกมาสวยงามได้แบบนี้เนี่ยนะคะวัสดุปลูกถือว่ามีความสำคัญมากๆค่ะเพราะว่าวัสดุปลูกเนี่ยนะคะจะทำหน้าที่ให้รากของต้นไม้นั้นยึดเกาะเอาไว้เพื่อให้ต้นมีความมั่นคงแข็งแรงไม่ล้มไม่โอนเอ็นที่สำคัญนะคะวัสดุปลูกยังทำหน้าที่เก็บความชื้นแล้วก็ธาตุอาหารเพื่อให้รากเนี่ยดูดนำไปใช้หล่อเลี้ยงต้นไม้ด้วยเพราะฉะนั้นวัสดุปลูกจึงมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืชมากๆเลยล่ะค่ะ คุณผู้ที่นันค่ะอันนี้คืออะไรอะคะ
ครับ ครับอันนี้ก็คือวัตถุดิบนะครับที่เราพูดกันเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ว่าเราจะมาเป็นวัตถุดิบปลูกกล้วยไม้
ค่ะ ค่ะ
แทนกระบะกับมะพร้าวนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในงานวิจัยที่เราทดลองมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะมีอยู่สองชนิด
ก็คือ
นะครับ ต้นกฐิน
กระถินกับทางปาล์ม
ครับ
อ่า
ซึ่งสองตัวเนี้ย มีผลตอบสนองต่อการปลูกกล้วยไม้ที่ดีที่สุด
แล้วแล้วไอ้สองอันนี้คืออะไรอะคะ
นะครับ ครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นต้นกฐิน
ค่ะ
นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นทางปาล์ม
อ๋อ
ครับ
แต่อันนี้คือแห้งแล้วเหรอคะ
ใช่ครับแห้งแล้วนะครับ
ก็คือหลังจากที่
จากที่เราทำการหั่นย่อยนะครับเราจะต้องทำการตากแดด
ค่ะ
นะครับให้มันแห้งนะครับประมาณ สี่ถึงห้า
อืม
แดดนะครับเพื่อให้มันแห้งสนิท
ค่ะ
นะครับจะได้เก็บ
โอ้
รักษาไว้สำหรับผลิตได้ทั้งปีอะไรเงี้ยนะครับ
คุณผู้ชมคะไม่น่าเชื่อนะคะว่าเนี่ยเศษวัสดุเหลือใช้ ที่ดูแบบตากแดดแล้วแห้งๆดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลยแต่สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวจะไปช่วยลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรได้
ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
สุดยอดจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะกระบวนการทั้งหมดจะมีกี่ขั้นตอนด้วยกันนะคะ
ครับ ครับกระบวนการผลิตนะครับก็จะมีอยู่ประมาณสามขั้นตอนหลักๆนะครับ
อือฮึ ค่ะ
เราจะเริ่มจากนะครับต้นกระถินที่เราตัดมานะครับพอเราได้มาเนี่ยเราจะทำการเข้าสู่กระบวนการหั่นย่อยนะครับได้วัสดุที่หั่นย่อยแล้วก็ตากแดดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเข้าสู่กระบวนการผสมนะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ผสม
ผสมเนี่ยคือว่าเราจะต้องใช้ตัวประสานนะครับเพื่อที่จะให้เวลาอัดก้อนเนี่ยมันอยู่เป็นทรงนะครับซึ่งตัวประสานที่เราใช้เนี่ย
ค่ะ
จะใช้เป็นปูนซีเมนต์นะครับ
ค่ะ
สาเหตุที่ต้องใช้ปูนซีเมนต์เพราะว่าเพื่อให้โครงสร้างของมันมีความแข็งแรง
อือฮึ
นะครับอายุการใช้งานในการปลูกกล้วยไม้ก็จะนานนะครับเครื่องตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ผสมระหว่างวัสดุเหลือทิ้งในการเกษตรกับตัวประสานก็คือปูนซีเมนต์จะมีผู้ประกอบการรายย่อยนะครับที่เขาผลิตกระบะกาบมะพร้าว
อ๋อ ค่ะ
จำหน่ายให้กับชาวสวนเนี่ย ตัวนี้เนี่ยทางผู้ประกอบการรายย่อยก็สามารถที่จะ
ประยุกต์ได้เหรอคะ
ประยุกต์ได้นะครับเขาก็สามารถที่จะผลิตวัสดุพวกนี้ เป็นธุรกิจได้อีกแนวหนึ่งจากที่เราทดลองมาแล้วเนี่ยปรากฏว่ากระถินกระทางปาล์มเนี่ยมีคุณสมบัติที่เหมาะสม นะครับ
กับกล้วยไม้มากที่สุดอ๋อ
ใช่ครับและที่สำคัญคือว่า มีทุกพื้นที่ในประเทศไทยเราสามารถหาง่ายนะครับแล้วก็สามารถที่จะวางแผนในการผลิตเพื่อที่จะปลูกกล้วยไม้เนี่ย
ค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่แหละค่ะคือเครื่องมือผลิตวัสดุปลูกกล้วยไม้นะคะซึ่งถ้าเกษตรกรมีเครื่องมือนี้เนี่ยก็สามารถผลิตวัสดุปลูกกล้วยไม้ได้หรือว่าถ้าสนใจอยากจะขอความรู้ก็มาได้ที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ว้าว ได้ออกมาเป็นก้อนแบบนี้เลย
ใช่ครับ
สุดยอด
สำหรับตัวก้อนนี้เราจะมีการอาออกแบบให้มีรูสี่รูสำหรับหนึ่งก้อนเราจะปลูกกล้วยไม้ได้สี่ต้นนะครับ
ค่ะ
เราจะปลูกตั้งแต่เป็นไม้นิ้วอะครับของเกษตรกรที่เขาปลูกกล้วยไม้กัน
อืม
อืม
ค่ะ
ครับ
ส่วนสูงมันต้องเป็นขนาดนี้
สูงก็ประมาณแปดเซนครับใช่
อ๋อ สุดยอดค่ะคุณผู้ชมค่ะแป๊บเดียวจริงๆได้ออกมาเลยหนึ่งก้อน
ครับ
แต่ยังใช้ไม่ได้ต้องตากแดดก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ
กี่แดดคะเ
อืม
ประมาณสามแดดครับ
หมือนปลาแดดเดียวป่ะคะ
อืม
ไม่ใช่
<laughs> สามแดดครับ
สามแดดอ๋อสามแดดมันก็จะออกมาเป็น
ก็จะครับพร้อมปลูกกล้วยไม้ครับแต่ว่าก่อนปลูกนี่เราก็จะต้องอ่าเอาไปแช่น้ำให้มันคายน้ำปูนให้ปลูกกล้วยไม้ได้
อื ม อ๋อ คุณผู้ชมคะหลังจากที่อัดออกมาเป็นก้อนจากเครื่องผลิตวัสดุปลูกกล้วยไม้ ตากไว้สามแดดก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ให้เห็นชัดๆเลยนี่ แน่แข็งแรงแน่นอนนะคะ น้ำหนักก็ไม่หนักไม่หนักมากเนาะแต่ถามก่อนเลยค่ะว่าเจ้าเครื่องผลิตวัสดุปลูกกล้วยไม้เนี่ยกำลังการผลิตอยู่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
ใช่ครับ สำหรับตัวเครื่องผลิตวัสดุปลูกกล้วยไม้ครับกำลังการผลิตอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ก้อนต่อชั่วโมงครับ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ก้อนต่อชั่วโมงโหเร็วเร็วเหมือนกันนะคะเพราะอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมสองประมาณวิสองวิเราก็อัดออกมาได้แล้วเป็นก้อนนะคะแล้วอัตราส่วนผสมล่ะคะต้องใช้เท่าไหร่ยังไง
ครับใช่ ครับ ครับ ส่วนผสมนี่เราจะใช้ตัววัตถุดิบที่เราตากแห้งมานะครับหนึ่งกิโลแล้วก็ปูนซีเมนต์สองกิโลครึ่ง
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ใช้น้ำอีกประมาณหนึ่งลิตรครับ
ค่ะ
อันนี้คือส่วนผสมต่อหนึ่งก้อน
ต่อหนึ่งก้อน
ครับ
แต่อย่างเครื่องผสมที่เราผสมให้คุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่นี้นั่นได้ประมาณกี่ก้อนนะคะ
ตัวนั้นจะได้สามก้อนครับต่อครั้ง
อ๋อก็ถือว่ารวดเร็ว
ครับ
เนาะทำให้คือเกษตรกรก็สามารถเอาไปใช้ได้
ครับ ใช่ครับ
นะคะทีนี้คุณผู้ชมค่ะให้คุณผู้ชมเห็นข้างหน้าแนน อันนี้นะคะคือวัสดุปลูก แบบเก่าที่เกษตรกรใช้อยู่และอันนี้คือแบบใหม่ที่ทางศูนย์วิจัยเกษตรวิศวกรรมได้ศึกษาแล้วก็ทดลองมาความแตกต่าง
ใช่ครับ ใช่ ครับ ครับ
คืออะไร
อันดับแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของความคงทนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นวัสดุปลูกกาบมะพร้าวเก่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อายุการใช้งานของมันเนี่ยอยู่ประมาณสักสามปี
สามปี
นะครับสามปีเนี่ยมันจะเริ่มผุ
ค่ะ
ย่อยสลายนะครับ ก็จะมีกาบมะพร้าวเนี่ยร่วงหล่นเป็นจุดๆนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้ ต้นกล้วยไม้เนี่ยมีการหลุดออกไปได้นะครับ
ค่ะ
แต่ในขณะที่วัสดุปลูกวิจัยชนิดใหม่เนี่ยนะครับ เนื่องจากเราใช้ปูนซีเมนต์เนี่ยเป็นตัวประสานมันจะมีความแข็งแรงมากนะครับ อายุการใช้งานประมาณ ห้า ปีขึ้น
ห้าห้าปีครึ่ง
นะครับ ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้เป็นข้อที่แตกต่างเลยนะครับครับ
ค่ะ
ส่วนที่สองนะครับ สังเกตดูว่า ถ้าเป็นวัสดุปลูกเก่าเนี่ยมันจะมีวัชพืชเนี่ย ขึ้นเยอะมากนะครับ
เนี่ยเยอะเต็มไปหมดเลย
ตรงนี้มันจะเป็นแหล่งสะสมของโรคด้วยนะครับ แล้วก็พวกนี้มันก็ช่วยแย่งอาหารของกล้วยไม้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นของตัวใหม่เนี่ยสังเกตดูคือวัชพืชเนี่ยจะขึ้นน้อยมาก
คือนี่คุณผู้ชมดูชัดๆเลยแตกต่างกันมากเลยเรื่องวัชพืชอันนี้คือน้อยมากแต่ว่าอันนี้เนี่ยเหมือนเขียวขจีไปหมดเลยซึ่งจริงๆแล้วไม่ดี
นะครับ ใช่ครับถูกต้องครับ ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ แล้วก็ขอเสริมนิดนึงตัวก้อนตัวนี้สามารถจะนำไปปลูกไม้ดอกไม้ประดับ อย่างอื่นได้ด้วยนะครับนอกจากกล้วยไม้แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือเกษตรกรที่สนใจนะครับ จะนำไปทดลองปลูกดอกไม้ดอกไม้ประดับชนิดอื่นอย่างเช่นหน้าวัวนะครับ รวมถึงงานวิจัยปัจจุบันที่เราทำเพิ่มเติมเนี่ย
ค่ะ
เราจะทำ วัสดุปลูกที่เป็นแนวทรงกระถาง นะครับ แทนกระถางพลาสติก
อ่าเดี๋ยวรอติดตามนะคะสำหรับงานวิจัยดีๆแบบนี้ย้ำอีกทีนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเนี่ยทำมาจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรคือถ้าไม่ได้เอามาเป็นงานวิจัยก็คือทิ้ง
นะครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ปล่อยให้ไม่มีค่าไม่มีประโยชน์ไปแต่ว่างานวิจัยนี้นะคะนำทั้งต้นกระถินหรือว่าทางปาล์มเอามาสร้างมูลค่าเพิ่มเกษตรกรที่เอาไปใช้เนี่ยก็ยังสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ก้อนละประมาณ แปดถึงสิบ บาทจากกาบมะพร้าว
ครับ
สิบห้าถึงยี่สิบ บาทช่วงนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะคุณบัณฑิตและคุณพุทธินันท์ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดี
เดี๋ยวตามแนนลงพื้นที่ไปต่อกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราเดินทางมาถึงสวนกล้วยไม้สุวรรณภูมิออคิดแล้วนะคะพูดถึงกล้วยไม้ก็ถือว่าเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะคะที่ทำรายได้ให้กับประเทศเราไม่น้อยทีเดียวค่ะโดยเฉพาะกล้วยไม้สกุลหวายตัดดอกที่เรามีการผลิตแล้วก็ส่งออกได้ถึงร้อยละเก้าสิบของกล้วยไม้ทั้งหมดแต่ว่าจากปัญหาที่เราคุยกันไปนะคะเรื่องของการขาดแคลนกาบมะพร้าวซึ่งถือว่าเป็นวัสดุปลูกที่สำคัญเนี่ยก็สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นงานวิจัยที่ได้จากศูนย์วิจัยเกษตรวิศวกรรมจันทบุรีก็เลยเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรได้มากเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้แนนก็อยู่กับคุณสุวรรณนะคะเจ้าของสวนสุวรรณภูมิออคิดแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกพี่สุวรรณนะคะเล่าให้ฟังก่อนเลยว่าพี่สุวรรณทำสวนกล้วยไม้เนี่ยมากี่ปีแล้วอะคะ
ครับ น่าจะประมาณสามสิบห้าปีแล้ว
สามสิบห้าปีแล้วแล้วทำมาเนี่ยค่ะจริงๆแล้วการปลูกกล้วยไม้เนี่ยเคยคุยกับหลายๆคนเขาบอกว่ายากอยู่
มันยากตอนอนุบาลทีแรกนะครับที่ตอนต้นเล็กๆนะครับแล้วก็เวลาดูแลเนี่ยมันเหมือนกับเรา
อือฮึ ค่ะ
ทำไปตามตารางเลยนะครับมีให้ปุ๋ยมีให้ยา
ค่ะ
นะครับอันนั้นคือเพื่อให้ปุ๋ยเพื่อให้ต้นไม้งามให้ยาเพื่อกำจัดโรคแมลงอะไรพวกนี้
คุยกันนอกรอบนะคะคุณผู้ชมพี่สุวรรณบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาไปไหนเนี่ยไม่ซื้ออย่างอื่นเลยไปไหนเจอกล้วยไม้ซื้อแต่กล้วยไม้
ครับ
คือไม่ว่าไม่อะไรไม่สนเลย
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับเข้าเข้ามาในสวนผมเนี่ยจะเห็นแต่กล้วยไม้
ก็ยังซื้อแต่กล้วยไม้ ค่ะ อย่างวัสดุปลูกอะคะอันนี้ก็สำคัญมากเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่
ปกติหลักๆแล้ววัสดุปลูกเนี่ยพี่สุวรรณใช้ใช้อะไรเป็นตัว
ปกติเมื่อก่อนเนี่ยผมจะใช้กาบมะพร้าวตอนช่วงปีห้าสี่นะครับปกติชาวสวนทั่วไปเนี่ยก็จะใช้กาบมะพร้าวกันเรื่อยมานะครับเพราะว่ามันเป็นวัสดุ
ปลูก ค่ะ
ที่ราคาถูก แต่ตอนปีห้าสี่เนี่ยน้ำท่วมใช่ไหมครับ
ค่ะ
น้ำท่วมเนี่ยทุกคนก็สวนล่มกันหมด
ก็คือโดนพร้อมกันหมด
ใช่
พอโดนพร้อมกันตอนฟื้นก็ฟื้นพร้อมกัน
ฟื้นพร้อมกันทุกคนก็อยากจะปลูกต้นไม้กลับคืนมาอยากจะฟื้นสวนกลับมาใช่ไหมครับทีนี้ตอนที่จะฟื้นสวนกลับมาเนี่ยทุกคนก็ต้องใช้เครื่องปลูก
ค่ะ
นะครับและใช้ในเวลาเดียวกันด้วย
เห็นบอกว่าตอนนั้นกาบมะพร้าวจากที่เคยซื้อเท่าไหร่นะคะ
ประมาณสี่บาทห้าบาทต่อต่อต่อหนึ่งชิ้นนะครับหนึ่งก้อนเนี่ย
พุ อ่ะฮะ ค่ะ
นะครับขึ้นไป
ทะลุขึ้นไป
ขึ้นไปจนสิบสี่ สิบห้าบาท
แล้วทำยังไงอะคะพอราคาพุ่งไปขนาดนั้น
เขาเอา ทางปาล์ม
ทางปาล์ม
ทางปาล์มเอาต้นกระถิน
กับ กฐิน
นะครับมาผสมกับปูนซีเมนต์เข้าไป
นี่
นะครับ
นำเสนอเลยอันนี้นะคะคือคนที่วิจัยก็คือศูนย์วิจัยเกษตรวิศวกรรมจันทบุรี
เหมือนอันที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับ ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเขาสามารถจะเก็บน้ำไว้ได้เก็บปุ๋ยไว้ได้เหมือนกับกาบมะพร้าวเลยแล้วก็ที่ทดลองมาเนี่ยตอนนี้ ตรงนี้น่าจะได้ประมาณสองปีนะครับ ก็ดูเมื่อเทียบแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างตอนนี้ที่มันแตกต่างเนี่ยผมเห็นอย่างหนึ่งก็คือน่าจะเป็นเพราะราคา นะครับ
ราคาก็คือ
ราคาแตกต่างกัน
กาบมะพร้าวอย่างที่พี่สุวรรณบอกเมื่อเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ครับ
ช่วงที่ถูกๆเนี่ยสี่บาทพีคขึ้นไปสิบสี่
ใช่ครับ
สิบห้าบาทแต่ว่าอันนี้กี่บาทนะคะ
ใช่ครับ อันนี้น่าจะไม่เกินห้าบาทนะครับแล้วก็ตอนเมื่อเทียบกับไอ้กับมะพร้าวในช่วงปกติแล้วเนี่ยนะครับ
ห้าบาท ถ้าพูดง่ายๆนะคะคุณผู้ชมกาบมะพร้าวเนี่ยเราอาจจะต้องคือต้องหาที่ซื้อหาแหล่งซื้อต้องรอดูว่าผลผลิตเขาจะมีมากพอหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้เนี่ยทำเองได้
ครับ ครับ ครับ
ทำเมื่อไหร่ก็ได้พี่สุวรรณบอกที่สำคัญก็คือ
ใช่ใช่
ลดต้นทุนการผลิตได้แน่นอนแล้ว
ครับ ครับ
คุณสมบัติก็ไม่ได้แตกต่างจากกาบมะพร้าวมีอะไรอยากจะบอกพี่น้องเกษตรกรคนอื่นๆไหมคะคือบางคนเนี่ยอาจจะยังกลัวไม่กล้าเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงแต่ว่าอย่างพี่สุวรรณเนี่ยพร้อมเลยที่จะร่วมมือมาช่วยกันพัฒนา
ครับ ครับ ครับเกษตรกรเนี่ยบางทีเขาเคยทำอะไรมาเดิมๆเนี่ยเขาไม่อยากจะเปลี่ยน เมื่อเปลี่ยนแล้วเนี่ยเขาต้องแน่ใจแล้วว่าเออเปลี่ยนไปแล้วมันต้องดีแน่นะครับไอ้วัสดุชนิดนี้นะมันสามารถจะทดทดแทนกับมะพร้าวได้ทดแทนอิฐบล็อกของคุณได้มีเก็บน้ำได้เก็บปุ๋ยได้เหมือนกับมะพร้าวนะครับมันก็รวมสองอย่างเข้าไว้ด้วยกันนะครับเกษตรกรก็สามารถจะทำเองได้ด้วยนะครับโดยไปหาซื้อทางปาล์มมานะครับแล้วก็ทำแบบสำหรับ
ดีจริง เออ
เทปูนไอ้ที่ทางปาล์มบวกกับซีเมนต์นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็เอามาใช้เองเบา
ค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือแล้วก็งานวิจัยดีๆที่ได้จากกรมวิชาการเกษตรนะคะช่วงนี้ขอบคุณพี่สุวรรณมากๆนะคะเจ้าของสวนกล้วยไม้สุวรรณภูมิออคิดค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องเล่าข่าวเกษตรกันต่อเลยค่ะ
เรื่องเล่าข่าวเกษตร สัปดาห์นี้มีข่าวใดที่น่าสนใจบ้าง มาติดตามกันเลยครับ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ให้เกียรติเยี่ยมชมนิทรรศการปลูกพืชใช้น้ำน้อยของกรมวิชาการเกษตร ในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยมพื้นที่ดำเนินการ ตามนโยบายขับเคลื่อนการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ณ บ้านยางกระเดา ตำบลท่าเมือง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานี ต่อจากนั้นแล้ว นายสมชายชาญณรงค์กุล อธิบดีกรมวิชาการเกษตร ได้เดินทางไปที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตร เขตที่ สี่ อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อมอบนโยบายการทำงานให้กับผู้บริหาร และนักวิชาการเกษตร ในเขตพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งมีสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ สาม และเขตที่ สี่ เป็นหน่วยงานหลัก เพื่อให้การทำงานวิจัยขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันพร้อมทั้งสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกร ได้นำไปใช้ประโยชน์อย่างแท้จริง ข่าวต่อมาเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ ห้องประชุม หนึ่ง สองสี่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ถนนราชดำเนินนอก มิสเตอร์ทาเคชิ อิโนอุเอะ ประธานกรรมการบริษัทอิโนอุเอะ จังหวัดโคชิ และด็อกเตอร์โทมิโอะ ชิมุระ ผู้เชี่ยวชาญด้านองุ่น และเป็นนักปรับปรุงพันธุ์องุ่น จังหวัดยามานาชิ ประเทศญี่ปุ่น และคณะ ได้เข้าพบนายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนายสมชายชาญณรงค์กุล อธิบดีกรมวิชาการเกษตร เพื่อส่งมอบองุ่นผลสดพันธุ์วิงค์ ซึ่งมีลักษณะเด่น คือผลสีแดงใหญ่เป็นรูปหัวใจ ไม่มีเมล็ด น้ำหนักต่อผลประมาณ ยี่สิบห้า กรัม สำหรับองุ่นพันธุ์นี้ทางประเทศญี่ปุ่น จะถือเป็นสินค้าสำหรับกลุ่มคนเฉพาะ หรือ niche person เนื่องจากปริมาณการผลิตน้อย และราคาค่อนข้างสูง โดยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะได้นำองุ่นผลสดนี้ขึ้นทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตามความประสงค์ของทางฝ่ายญี่ปุ่น และทางกรมวิชาการเกษตรจะนำพันธุ์องุ่นนี้เข้ามาปรับปรุงพันธุ์และปลูกนำร่องในประเทศไทยต่อไป อดใจรอกันอีกไม่นานนะครับ พี่น้องเกษตรกรและประชาชนทั่วไป คงจะได้ลิ้มลององุ่นพันธุ์ดีมีคุณภาพ จากทางกรมวิชาการเกษตรแน่นอนครับ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่า จากงานวิจัยวัสดุปลูกกล้วยไม้จากสิ่งเหลือทิ้งทางการเกษตรในวันนี้คืออะไร ระหว่างข้อหนึ่งกระถินและทางปาล์มน้ำมัน หรือข้อสองกาบมะพร้าวและถ่าน ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมาอย่างรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร กลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักงานเลขานุการกรม กรมวิชาการเกษตร เขตจตุจักรกรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ หมดเขตรับคำตอบวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ที่ถามว่าการใช้เชื้อจุลินทรีย์สามารถช่วยย่อยสลายฟางในนาข้าวได้ภายในกี่วัน คำตอบก็คือข้อหนึ่ง เจ็ดถึงสิบ วันนั่นเองครับ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีสองท่านที่ตอบถูก และได้รับการคัดเลือกจากทางรายการ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ สำหรับผู้โชคดีห้าท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละหนึ่งเล่ม มีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คุณผู้ชมคะการนำวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรมาใช้ประโยชน์เพื่อเพิ่มมูลค่า แล้วก็ลดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรนั้นเป็นสิ่งที่กรมวิชาการเกษตรดำเนินมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งการศึกษาทดลองจนออกมาเป็นงานวิจัยที่เข้ามาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไม้ ให้มีวัสดุปลูกที่ดี ผลผลิตได้คุณภาพ ตรงตามความต้องการของตลาดทั้งในและต่างประเทศค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดของงานนี้กันได้นะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ สัปดาห์หน้าเช้าวันอาทิตย์ ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีกลับมาพบกันใหม่นะคะ แนนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำ ยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะ ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า สร้างภูมิปัญญา เพื่อการ พึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเรา จะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอ เข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง